สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ในนามของนายกรัฐมนตรีและปวงชนชาวไทยทุกคน พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติและซาบซึ้งเป็นอย่างสูงที่ประมุขและผู้นำประเทศรวมทั้งองค์การสหประชาชาติได้ร่วมแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ด้วยการลงนามถวายความอาลัยการยืนสงบนิ่งไว้อาลัยและการลดธงครึ่งเสา การแสดงออกดังกล่าวนั้นนอกจากแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและเห็นใจความรู้สึกของประชาชนชาวไทย ต่อการจากไปของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่เคารพรักยิ่ง ของพระสงฆ์นิกรไทย ซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แล้วยังแสดงให้เห็นถึงการยกย่องในพระราชกรณียกิจที่ทรงทุ่มเทเพื่อประเทศชาติและประชาชนมาเป็นระยะเวลา 70 ปี ซึ่งยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในประวัติศาสตร์โลกรวมทั้งการยอมรับในหลักการทรงงาน และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อมวลมนุษยชาติ ขอขอบคุณและขอชื่นชมพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาภายใต้พระบรมโพธิสมภารที่ร่วมกันรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีณท้องสนามหลวงและการทำดีเพื่อพ่อโดยการทำหน้าที่จิตอาสาด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับ แม้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตแล้วแต่ศาสตร์พระราชายังคงอยู่คู่แผ่นดินไทย รวมทั้งแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้พระราชทานไว้กว่า 40 ปีที่ผ่านมาเพื่อให้พระสงฆ์นิกรชาวไทย นำไปเป็นแนวทางการพัฒนาตนเองและครอบครัวให้มีภูมิคุ้มกันที่มั่นคงในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขซึ่งล้วนมุ่งให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าดำรงตนเป็นคนดีทั้งคิดดีพูดดีทำดี ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมสุจริตมีวินัยและมีความสามัคคีปรองดองกัน เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดไป ขอขอบคุณศูนย์คุณธรรมภายใต้กำกับของกระทรวงวัฒนธรรมที่จัดทำหนังสือเทิดเกล้าปกเกต โดยรวบรวมพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทด้านคุณธรรม 5 ประการได้แก่ ซื่อตรงวินัยรับผิดชอบจิตอาสาและพอเพียง สำหรับประชาชนคนไทยได้รับรู้และน้อมนำคติคำสอนของพ่อหลวงซึ่งเป็นคุณธรรมอันประเสริฐไปปฏิบัติ นับเป็นการถวายความจงรักภักดีด้วยการปฏิบัติบูชาเพื่อเป็นการสืบทอดให้สิ่งที่ดีงามทำลงอยู่ในสังคมไทยอย่างมั่นคงสืบไป สำหรับคุณธรรมด้านพอเพียงนั้นหมายถึงความพอเพียงในการดำรงชีวิตแบบทางสายกลางมีเหตุมีผลใช้ความรู้ในการตัดสินใจอย่างรอบคอบมีความพอประมาณพอดีไม่เบียดเบียนตนเองสังคมสิ่งแวดล้อมไม่ประมาท สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง โดยรัฐบาลได้อัญเชิญหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นปรัชญานำทางในการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีรวมทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พ.ศ. 2560 ถึง 2564 โดยมุ่งเน้นที่จะน้อมนำไปสู่การปฏิบัติการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมในทุกระดับ โดยการสร้างกลไกการขับเคลื่อนซึ่งบูรณาการหลายหน่วยงาน ได้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตัวย่อกพย. มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ทำงานในรูปแบบประชารัฐเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐประกอบด้วยทุกกระทรวง ภาคเอกชนเช่นสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าเป็นต้น และภาควิชาการเช่นสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สถาบันสิ่งแวดล้อมไทย สถาบันธรรมรัฐและสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย อีกปัจจัยที่จะเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จคือ การไปรูประบบการจัดทำและบริหารงบประมาณแผ่นดินในลักษณะบูรณาการเชิงยุทธศาสตร์กล่าวคือให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันคิดระดมสมองในการทำแผนงานโครงการกิจกรรมในแผนงบประมาณ ที่มีความเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นๆให้ชัดเจนให้ได้ข้อยุติ เป็นแผนงานระยะสั้นระยะกลางระยะยาวซึ่งสามารถต่อยอดไปถึงการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยกตัวอย่างเช่น การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในระยะ 20 ปีข้างหน้าจะต้องคำนึงถึงความเป็นอยู่ของประชาชน และสวัสดิการเป็นหลักการดูแลผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ ที่อยู่ในสังคมสูงวัยนะครับซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศทั้งวันนี้และในอนาคตจำเป็นต้องมีทั้งมาตรการเร่งด่วนและแผนระยะสั้น1 ปี ที่จะต้องเชื่อมโยงสอดคล้องต่อยอดครอบคลุมเป็นการไปรูปประเทศในอีก 20 ปีข้างหน้า โดยนำเอกลักษณ์ที่แตกต่างของแต่ละพื้นที่มาปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมทันสมัย ให้มีการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึง เพิ่มมูลค่าให้สินค้าสร้างรายได้ให้กับประเทศ และวางแนวทางการพัฒนาประเทศในอนาคตไปสู่ Thailand 4.0 ตามนโยบายรัฐบาล ที่ต้องการสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนพร้อมทั้งเดินหน้าประเทศไทยตามแนวทางประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ตามหลักสากล ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นแนวทางในการพัฒนาที่นำไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างไรนั้นสิ่งสำคัญก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศและการสร้างความเข้มแข็งจากภายในก่อนจากนั้นจึงประสานเชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจโลก รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกกล่าวคือให้เริ่มต้นจากการพึ่งพาตนเองพึ่งพากันเอง และรวมกันเป็นกลุ่มอย่างมีพลัง จากนั้นต้องเติมองค์ความรู้ให้กับประชาชน ในการสร้างการรับรู้เข้าใจถึงปัญหาที่ผ่านมาเข้าใจถึงแนวทางของการพัฒนาในวันข้างหน้าและมีการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ โดยลักษณะของคนไทย 4.0 ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเมื่อไม่พอก็ต้องเติม เมื่อพอก็ต้องรู้จักหยุดเมื่อเกินก็ต้องรู้จักแบ่งปัน จึงจะช่วยให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่ Thailand 4.0 ผ่านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างความเข้มแข็งไปด้วยกันทุกคนมีโอกาสรับประโยชน์จากการที่เราสร้างมันขึ้นมาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก้าวไปอย่างยั่งยืนเคียงบ่าเคียงไหลเติบโตไปด้วยกัน นโยบาย Thailand 4.0 จะเป็นกลไกสำคัญ ในการปฏิรูปประเทศที่มีเป้าหมายชัดเจนก็คือการนำพาประเทศให้พ้นกับดักใน3เรื่องด้วยกันก็คือ 1. กับดักรายได้ปานกลาง 2. กับดักความเหลื่อมล้ำ 3. กับดักความไม่สมดุล ผ่านโมเดลขับเคลื่อนสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนด้วย3เครื่องยนต์ใหม่ก็คือ 1. สร้างความมั่นคงโดยการระเบิดจากข้างใน 2. สร้างความมั่งคั่งโดยการส่งเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันและ 3. สร้างความยั่งยืนโดยการพัฒนาที่รักษาสมดุลในด้านมิติเศรษฐกิจและสังคมโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยหรือที่เรียกว่าการพัฒนาสีเขียว ยกตัวอย่างเช่นการสร้างความเข้มแข็งระดับฐานราก โดยในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ผ่านมา ได้อนุมัติให้ดำเนินการโครงการยกระดับหมู่บ้าน 74,000 กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศตามแนวทางประชารัฐ โดยจัดสรรงบประมาณ 250,000 บาทต่อหมู่บ้าน อันเป็นการขยายผลจากโครงการเดิมที่ผ่านมาก็คือ 1. โครงการตำบลละ 5 ล้านบาท 2. โครงการหมู่บ้านละ 200,000 บาทในปีงบประมาณที่ผ่านมา ทั้งนี้ จากการรายงานการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าประชาชนมากกว่า90%มีความพึงพอใจในระดับสูง เนื่องจากได้รับประโยชน์โดยตรงได้มีส่วนร่วมในการเสนอโครงการ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จดังกล่าว โดยโครงการในปีงบประมาณ 2560 นี้ในเบื้องต้นจะมีกรอบระยะเวลาในการดำเนินการ 90 วัน ภายใต้กรอบงบประมาณ 250,000 บาทต่อหมู่บ้าน อย่างไรก็ตามเพื่อให้โครงการมีประสิทธิภาพคุ้มค่าและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนระดับฐานราก ผมได้สั่งการเพิ่มเติมก็คือต้องไม่ใช่การจัดซื้อคุรุภัณฑ์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ไม่ใช่การลงทุนแต่ควรเป็นการใช้จ่ายในโครงการเพื่อชุมชนส่วนรวมเช่นลานตากข้าวตากมันหรือโรงสีหรือเครื่องจักรเครื่องมือขนาดเล็กเพื่อการเกษตรหรืออื่นที่ประชาชนต้องการเป็นต้นนะครับ ไม่เป็นการใช้เงินแบบเบี้ยหัวแตกก็คือแตกแยกกระจายเป็นเล็กๆน้อยๆโครงการ ซึ่งเงินจำนวนนี้มีไม่มากนักนะครับก็ควรจะเป็นใช้ประโยชน์เป็นการส่วนรวมอย่าให้กระจายกันออกไปไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับที่สำคัญก็คือการมีส่วนร่วมตั้งแต่การคิดโครงการการจัดทำแผนงานที่ชัดเจนไปจนถึงร่วมบริหารจัดการในรูปแบบของสหกรณ์เป็นต้น หากประชาชนเข้าใจร่วมมือรัฐบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุนโครงการเหล่านั้นอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่ของประเทศในระยะต่อไป กว่า 2 ปีของการบริหารราชการแผ่นดินรัฐบาลได้ประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยยึดถือหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือทำตามขั้นตอน ดังพระบรมราโชวาทเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2517 กล่าวโดยสรุปก็คือให้เริ่มต้นจากสิ่งที่จำเป็นของประชาชนที่สุดก่อนได้แก่การสาธารณสุขการดูแลตนเองขั้นต้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้ตนเองไม่เจ็บป่วยมีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อประชาชนมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็จะสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้ จากนั้นจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและสิ่งจำเป็นในการประกอบอาชีพอาทิถนนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรการอุปโภคบริโภคที่เอื้อประโยชน์ต่อประชาชน ทั้งนี้โดยต้องไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการให้ความรู้ทางวิชาการและเทคโนโลยีที่เรียบง่าย เน้นการปรับใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สามารถนำไปปฏิบัติได้และเกิดประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างนโยบายด้านสังคมที่ผ่านมาเช่น 1. การพัฒนาและวางระบบการดูแลสุขภาพเช่น ทีมหมอครอบครัว 1 ทีมดูแลประชาชน 10,000 คน ระบบการรักษาพยาบาลฉุกเฉินใช้สิทธิ์ได้ทุกโรงพยาบาล บริการแพทย์ฉุกเฉินสายด่วน 1669 ขยายการบริการแพทย์แผนไทยการใช้สมุนไพรไทย ในการรักษาพยาบาลขั้นต้นก่อนที่จะไปสู่การใช้ยาแผนปัจจุบัน และมีการสร้างนวัตกรรมยาโดยภูมิปัญญาไทยเป็นต้น 2. การพัฒนาระบบสวัสดิการและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมเช่น 1. การพัฒนาที่อยู่อาศัยแก่ผู้มีรายได้น้อย 2.7 ล้านครัวเรือนเช่นชุมชนดินแดง ปทุมธานีโมเดลชุมชนริมคลองลาดพร้าวเป็นต้น 2. การเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กคนพิการผู้สูงอายุ 3. การเปิดศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ สายด่วน 1111 และศูนย์ดำรงธรรมสายด่วน 1567 เป็นต้น 3. การปฏิรูปการศึกษาเช่น 1. อาชีวศึกษาแบบทวิภาคี 2. การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม 3. การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทั่วประเทศ เช่นศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ของกระทรวงศึกษาธิการกว่า 7,000 แห่งทั่วประเทศ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 882 แห่งทั่วประเทศ และศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม 2,000 กว่าแห่งทั่วประเทศเป็นต้น สำหรับตัวอย่างนโยบายด้านเศรษฐกิจที่ผ่านมาเช่น 1. การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบอย่างบูรณาการทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเสีย พื้นที่เก็บกักน้ำแก้มลิง ซึ่งยังคงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการขนาดใหญ่เพื่อจะให้เกิดการเก็บกักน้ำให้มากขึ้นมีการระบายน้ำ ให้รวดเร็วขึ้นในพื้นที่ตอนบนนะครับซึ่งมีผลกระทบมาในพื้นที่ตอนล่างและภาคกลางกำลังพิจารณาดำเนินการอยู่ทั้งนี้เพื่อจะทำให้เกิดความยั่งยืนให้ได้ในอนาคตนะครับ 2. ในเรื่องการทวงคืนผืนป่าการฟื้นฟูป่าการจัดหาที่ดินทำกินป่าชุมชนเกษตรแปลงใหญ่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการปลูกพืชตามความสมัครใจ Smart Farmer เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรอินทรีย์เกษตรยั่งยืน เน้นในเรื่องของการลดการใช้ปุ๋ยเคมีส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่เป็นภัยต่อชีวิตไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มมูลค่าของสินค้า 3. การวิจัยและพัฒนาการสร้างนวัตกรรมเช่นเมืองนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis แปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมทุนวิจัยและพัฒนาที่ตรงกับความต้องการของประเทศ เพื่อนำไปสู่สายพานการผลิตเพื่อใช้เองในประเทศช่วยลดการสั่งซื้อจากต่างประเทศ 4. การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านการคมนาคมบกน้ำอากาศ และด้าน ICT โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต เราต้องดำเนินการให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ให้ได้อย่างรวดเร็ว 5. บริษัทประชารัฐรู้รักสามัคคีประเทศไทยจำกัด วิสาหกิจเพื่อสังคมสหกรณ์การเกษตรตลาดชุมชนการยกระดับ OTOP SME Startup สู่ตลาดโลกและตลาดออนไลน์เป็นต้น ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทเอกชนหลายบริษัทเป็นอย่างดีขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยอีกครั้ง 6. เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ระเบียงพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC มีการกำหนด 10 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายตามนโยบาย Thailand 4.0 เป็นต้น จะเป็นการสร้างห่วงโซ่ใหม่เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ เพื่อจะมีงบประมาณในการดูแลประชาชนมีการพัฒนาประเทศอย่างพอเพียงในอนาคต 7. การจดสิทธิบัตรการขึ้นบัญชีนวัตกรรมเป็นต้น ทั้งนี้ผลจากการบริหารราชการแผ่นดินห่วง 2 ปีที่ผ่านมาภายใต้ศาสตร์พระราชา แม้ว่าสถานการณ์ล่าสุด เศรษฐกิจไทยจะยังไม่เติบโตเด่นชัด เนื่องจากปัจจัยภายนอกประเทศจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวและการปรับตัวเชิงโครงสร้างภายในประเทศที่ต้องใช้เวลา แต่ก็เริ่มมีสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในหลายภาคส่วนเช่น 1. ภาคการเกษตรผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรดีขึ้นกว่าปีก่อนในบางชนิด โดยดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรเดือนกันยายน 2559 ขยายตัวโดยรวมร้อยละ 4.0 จากเดือนเดียวกันปีที่แล้ว หลังจากติดลบมาหลายเดือนเนื่องจากผลผลิตมันสำปะหลังและข้าวโพดที่มีการเก็บเกี่ยวได้เพิ่มขึ้น สำหรับด้านราคาดัชนีราคาสินค้าเกษตรโดยรวมเดือนกันยายน 2559 ขยายตัวถึงร้อยละ 8.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีที่แล้ว 2. ภาคอุตสาหกรรมดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนสิงหาคม 2559 ในภาพรวมขยายตัวร้อยละ 3.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีที่แล้ว จากการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าอุตสาหกรรมอาหารที่ขยายตัวดีขึ้น 3. การค้าระหว่างประเทศ ภาพรวมมูลค่าส่งออกสินค้าเดือนกันยายน 2559 ขยายตัวกว่าร้อยละ 3.4 ซึ่งเป็นการขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 และการส่งออกไปยังตลาดสำคัญของไทยโดยเฉพาะสหภาพยุโรปจีนสหรัฐและญี่ปุ่นยังคงมีการขยายตัวได้ดี 4. ภาคการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเดือนสิงหาคม 2559 มีจำนวนกว่า 2.87 ล้านคนขยายตัวกว่าร้อยละ 11 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีที่แล้ว ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากเอเชียมากที่สุดเช่นจีนมาเลเซียญี่ปุ่นและลาวเป็นต้น สำหรับภาครัฐในห้วงที่ผ่านมารัฐบาลได้เร่งเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อให้มีเม็ดเงินกระจายลงสู่เศรษฐกิจอย่างทั่วถึง ซึ่งการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐทั้งปีงบประมาณ 2559 เบิกจ่ายได้สูงกว่าปีงบประมาณก่อนหน้าร้อยละ 7.9 แบ่งเป็นรายจ่ายประจำเบิกจ่ายได้สูงขึ้นร้อยละ 5.1 ส่วนรายจ่ายลงทุนเบิกจ่ายได้สูงขึ้นร้อยละ 34.4 สำหรับหนี้สาธารณะยังคงอยู่ในระดับไม่สูงคือร้อยละ 42.6 ของ GDP ณ สิ้นเดือนสิงหาคม 2559 ต่ำกว่าร้อยละ 60 ของ GDP ซึ่งเป็นกรอบของความยั่งยืนทางการคลังของประเทศ นอกจากนี้ผลจากการที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการอำนวยความสะดวกให้ภาคธุรกิจในการประกอบกิจการเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศล่าสุดธนาคารโลกได้จัดอันดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจปี 2017 ให้ประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 46 จาก 190 ประเทศทั่วโลกหรือดีขึ้นจากปีที่แล้ว 3 อันดับ เนื่องจากเห็นว่ารัฐบาลมีการปรับปรุงขั้นตอนกระบวนการสำหรับการเริ่มธุรกิจในประเทศ ให้สะดวกและทันสมัยมากยิ่งขึ้นเช่น ระบบชำระเงิน การเข้าถึงสินเชื่อ และการแก้ไขปัญหาล้มละลายเป็นต้น ทั้งนี้แนวโน้มเศรษฐกิจในระยะกลางและระยะยาว ได้รับรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสภาพัฒน์ ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลัง ได้คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ 2559 และปีหน้า 2560 จะเติบโตใกล้เคียงกันที่ประมาณร้อยละ 3 ซึ่งหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรือปฏิรูปเศรษฐกิจไทยใดๆเลยก็คาดได้ว่าเศรษฐกิจไทยอีก5ปี10ปีก็จะเติบโตได้ในระดับน้อยๆเช่นที่ผ่านมา เพราะเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจภายนอกมีความผันผวนและยังไม่มีแนวโน้มจะกลับมาแข็งแกร่งเช่นเดิม ดังนั้นรัฐบาลนี้จึงได้พยายามมาโดยตลอดที่จะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างยั่งยืนที่ไม่ใช่การเติบโตแต่เพียงตัวเลข GDP แต่เป็นการเติบโตที่กระจายสู่ทุกภาคส่วนทุกภูมิภาคของประเทศ ไม่กระจุกตัวเฉพาะในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งหรือภาคใดภาคหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เราจำเป็นต้องรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลทั้งด้านการเมืองความมั่นคงให้เป็นปกติให้ได้อย่างเช่นในปัจจุบัน สำหรับงานต่างๆที่ได้เริ่มต้นไว้แล้วรวมถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในด้านเศรษฐกิจเช่น การพัฒนาเศรษฐกิจสู่ยุค Thailand 4.0 การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก การปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรอย่างครบวงจร ทั้งการพัฒนาเกษตรแปลงใหญ่การพัฒนาแหล่งน้ำปรับปรุงดินการพัฒนาพันธุ์พืชและสัตว์และการต่อยอดนวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าทั้งสินค้าเกษตรและสินค้าอุตสาหกรรมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีคุณภาพดีขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและทำรายได้ให้แก่ประเทศได้มากขึ้น การพัฒนาแรงงานและการศึกษาให้ตอบโจทย์ความต้องการของภาคเอกชนและเพื่อการพัฒนาประเทศในอนาคตเป็นต้น แผนงานทั้งหมดที่กล่าวมานั้นรัฐบาลได้น้อมนำพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนามาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่ประชาชนมีส่วนร่วมและได้ประโยชน์จากพัฒนาอย่างแท้จริงให้มีความอยู่ดีกินดี นอกจากนั้นรัฐบาลมีโครงการให้เอกชนร่วมลงทุน PPP ในหลายโครงการก่อสร้าง โครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อลดภาระงบประมาณเพราะเราต้องก่อสร้างต้องมีการลงทุนเพื่ออนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ดึงดูดการลงทุนซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมและอำนวยความสะดวกรวมทั้งลดต้นทุนการผลิตให้ทั้งภาคเอกชนและภาคประชาชน แต่เรามีรายได้ไม่เพียงพอกับการลงทุนใหญ่มากนักเก็บภาษียังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเราจึงต้องมีการกู้เงินบางส่วนมีการร่วมทุนกับเอกชนบางส่วนซึ่งจำนวนหนี้สาธารณะในวันนี้ล้วนเป็นหนี้ที่จะก่อให้เกิดรายได้เพื่อสร้างความเข้มแข็งในอนาคตให้กับประเทศและเราก็สามารถควบคุมให้ได้ในระดับที่ต่ำกว่า60% ของ GDP หากอนาคตข้างหน้าเศรษฐกิจเราดีขึ้น มีการจัดระบบการเก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพรัฐบาลก็จะมีรายได้มากขึ้นลงทุนได้มากขึ้นไม่จำเป็นต้องกู้ยืมเงินจำนวนมากๆอีก ประชาชนก็มีโอกาสได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มก็ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะด้านการศึกษา การสาธารณสุข ค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลจะสามารถดูแลได้นั้นจะเพิ่มมากขึ้นมากกว่าในปัจจุบัน ตลอดจนรายได้ของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงาน ผมเห็นใจทุกท่านนะครับจากใจจริงของรัฐบาลและของผมเอง ทั้งนี้หากคนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันไม่ขัดแย้งเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ก็เชื่อได้ว่าเศรษฐกิจไทยในวันข้างหน้า จะมีการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจการเงินและการคลังอย่างแน่นอน สำหรับการเชื่อมโยงศาสตร์พระราชาในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น ถือว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จในการสร้างความตระหนักและการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศทั้งในการประชุม G77 G20 และ ACD โดยนานาประเทศต่างเห็นพ้องกันว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงถือเป็นแนวทางหนึ่งที่สนับสนุนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนยกตัวอย่างเช่น 1. ศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพงเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดน้ำกินน้ำใช้และขาดที่ดินทำกิน ซึ่งมีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่างง่ายๆเพื่อกำจัดความยากจนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างพอเพียงก่อให้เกิดเป็นชุมชนที่เข้มแข็งบรรลุเป้าหมายที่ 1 ของ SDG คือการยุติความยากจนทุกรูปแบบในทุกพื้นที่ 2. ธนาคารอาหารเป็นกิจกรรมจากกองทุนอาหารกลางวันแบบยั่งยืน ให้นักเรียนทุกคนนำไปลงทุนเพื่อประกอบอาชีพทางการเกษตรและปศุสัตว์ขนาดเล็ก โดยโรงเรียนจะรับซื้อผลผลิตกลับมาเป็นอาหารกลางวันของนักเรียน รายได้ของนักเรียนสามารถเกื้อกูลฐานะทางครอบครัวและใช้ในการศึกษาเพิ่มเติม นับว่าเป็นการเรียนรู้ในการประกอบอาชีพอย่างครบวงจรภายใต้หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ บรรลุเป้าหมายที่ 2 ของ SDG ในเรื่องการยุติความหิวโหยมีความมั่นคงทางอาหาร การยกระดับโภชนาการและส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืน 3. โรงเรียนพระดาบส จัดให้มีการสอนวิชาชีพหลักสูตร 1 ปี มุ่งให้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงเสริมด้วยทักษะชีวิตให้สามารถดำรงตนได้อย่างเหมาะสมบนพื้นฐานแห่งความรู้มีวินัยขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบเป็นต้น บรรลุเป้าหมายที่ 4 ของ SDG คือการให้การศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม และโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. กังหันชัยพัฒนาเป็นการเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำลดกลิ่นน้ำไม่เน่าเสียเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำได้บรรลุเป้าหมายที่ 6 ของ SDG คือการจัดให้มีน้ำที่ถูกสุขลักษณะและมีการบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืน 5. บริษัทประชารัฐรักสามัคคีจำกัดดำเนินการตามรูปแบบวิสาหกิจเพื่อสังคม บนกลไกประชารัฐ ที่ไม่มุ่งเน้นผลกำไรจากการประกอบการ แต่ได้รับปันผลในรูปแบบการพัฒนาชุมชนที่ตนอาศัยอยู่บรรลุเป้าหมายที่ 10 ของ SDG คือการลดความไม่เสมอภาคภายในและระหว่างประเทศ ทั้งนี้เป็นแต่เพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับผมเห็นว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความเป็นสากลในตัวเอง เปรียบเสมือนวัคซีนที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคที่เกิดจากความประมาทความไม่แน่นอนและความเสื่อมโทรม อันสืบเนื่องมาจากผลกระทบทางลบด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งประเทศไทยยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสามารถแบ่งปันตัวอย่างการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ใช่ของใครหรือประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ทุกประเทศต้องร่วมมือกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สุดท้ายนี้ สำหรับกรณีราคาข้าวตกต่ำในพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งข้าวหอมมะลิที่มีข่าวราคาต่ำมากในภาคอีสานในปัจจุบันและอาจจะมีในพื้นที่อื่นๆ ทั้งนี้เป็นผลจากการรับซื้อของโรงสีหรือพ่อค้าคนกลาง อาจจะเป็นเพราะข้าวมีความชื้นสูงเป็นผลกระทบจากน้ำท่วมราคาข้าวในตลาดโลกการลดราคาแข่งขันกันของประเทศผู้ผลิตข้าว รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจในเรื่องนี้กำลังกำหนดมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาให้บรรเทาความเดือดร้อนให้ได้โดยเร็วที่สุด คาดว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าจะเร่งให้มีการประชุมให้ได้ข้อยุติโดยเร็วเพื่อนำเสนอครม.รับทราบ และนำไปสู่การปฏิบัติได้ทันทีขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกร ชาวนานะครับที่ได้ต่อสู้ชีวิตด้วยความอดทนเสียสละทั้งนี้รัฐบาลและประชาชนรับรู้ ความทุกข์ของท่านเสมอเราจะร่วมทุกข์ไปกับท่าน รวมทั้งราคาลองกองที่ตกต่ำ รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมกับบริษัทประชารัฐรักษามัคคีประเทศไทยจำกัดแต่ใช้พื้นที่ตลาดคลองพดุงข้างทำเนียบรัฐบาล นำผลิตผลชาวสวนลองกองจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลาปัตตานีนราธิวาสมาจำหน่ายรวมทั้งการแปรรูปลองกองเป็นน้ำลองกองไอศครีมลองกองเพื่อเพิ่มมูลค่าอาหารพื้นเมืองปากใต้และสินค้าโอท็อปอีกด้วย ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่สนใจทุกคนได้มาช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ